สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 4 กันยายน 2568 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะพี่ๆ พระในวันนี้เปิดที่ 300 เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS รับแบบเก็บเงินปลายทางบวก 50 นะจ๊ะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยนะคะ องค์ที่ 1 นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่ 1 นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 2 องค์ที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ วัดบ้านทวนนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่ 2 ต่อไปองค์ที่ 3 นะคะ องค์ที่ 3 เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะ พระเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะ เป็นองค์ที่3ต่อไปนะคะ องค์ที่4นะคะ องค์ที่4พระอุปชาคำนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ วัดสนามจันทร์บ้านโพนะคะ ค่ะ พระอุปชาคำนะคะ เป็นองค์ที่4นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่5นะคะ องค์ที่5เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่5นะคะ ต่อไปองค์ที่6นะคะ องค์ที่6ก็พระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆ องค์ที่6ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่6นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่7นะคะ องค์ที่7เป็นเหรียญนาคคู่นะคะ นาคคู่ สิริจันโทนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ <coughs> องค์ที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์ทรงไก่นะคะ หลวงพ่อปานนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิม ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ 2482ค่ะ เป็นองค์ที่9นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11นะคะเป็น พระรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ อินโดจีน2485นะคะ ค่ะองค์นี้เป็นองค์ที่11นะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่12องค์ที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ2486ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะองค์ที่12ต่อไปองค์ที่13นะคะ องค์ที่13เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ค่ะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ องค์ที่13ไปองค์ที่14นะคะ องค์ที่14เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินองค์ที่14นะจ๊ะ ไปองค์ที่15นะคะ องค์ที่15เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะคะ พระสมเด็จตาแผ่นดิน ค่ะองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่15พระสมเด็จตาแผ่นดินนะจ๊ะ ที่16นะคะ องค์ที่16เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่16นะจ๊ะ ไปนะคะ องค์ที่17นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เป็นองค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ เป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่ากันภัยนะคะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงเป็นองค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19นะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ สมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ องค์ที่19นะคะ องค์ที่20นะคะ องค์ที่20เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นองค์ที่20นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่21นะคะ องค์ที่21พระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่21นะคะ ที่วันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ เปิดให้เช่าที่ 300 เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี MS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางบวก 50 นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งในไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆ ฝากติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณเกือบๆ 1 ทุ่มนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ